สวัสดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ยูทูบบอยดินดอนครับ มาเบิ่งมาแต่ใสมาจากไหนนี่ครับเมื่อค่ำนะครับ สายไฟเขาบ่ขาดบ่แล้วนะครับพี่น้องนี่ มันนี้ยังบ่นี่ ไอ้ยักษ์เขียว เดือบตาครับระวังมันสอดแสงคนขับครับ เสี่ยแอดมาจากไหนครับนี่ผมก็บ่รู้กัน ได้ยินแต่เสียงมีโคกกึ่งกังกึ่งกังกึ่งกังเลยน้ำห้อยมา สำหรับว่าอยากจะลูกใหญ่เมียน้ำเขาบางทีแหละครับ นี่ครับพรีเซนเตอร์ของเอเดการสุราครับพรีเซนเตอร์มัน มาจาก บ้านยังเฮือนโนนสูงของเขาประกวดครับ
โนนสูงส่งเขาประกวด
SK 200ครับตุนหาครับพี่น้อง เสียดายแต่บ่ได้มากกังเวียนครับ มากังเวียนบ่ได้ค่าเฮ็ดเวียกอยู่ หมื่นมัน เสีย หมื่นมันสิแจ้งอยู่บ่หมื่นเจ้ากาว่า ต้องบ่แจ้งว่ะ เบิ่งครับ คันบ่ฮักใส่เมียบ่แล้วดอกผมว่านี่ทำนายเฮ็ดงานใหม่สิฮักใส่เมียเลยนี่ แขนสิบ่บายบ่พอ งาใหม่อยู่ก็บอกให้มาเลี้ยงกัน เอาเมื่อเราไปนี่ โอ้ยใบแท็ก จักเส้นนี่100บ่90บ่ กูใบแท็กครับ โอ้ สุดยอดครับ เป็นบุญไม่ไหวครับบ่ค่อยได้ยินหยังดอก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมนะ เป็นจังไหนก่อนให้สัมภาษณ์นะ มาจากไหน เป็นจังไหน มาจากไหนครับ ไปไหน มาจากไหน
มาเบิ่งทางเดียดเสือ บ่เคยมานะ
โอ้
บ่เคยข้ามมาทางนี้
ส่วนมากสิไปตั้งแต่สองอันมาวะติ
แม่น ไปอยู่ทางป่าทางดง
ครับ นี่ครับน้องนุ่งครับ
บ่ได้เข้าในเมืองดอก
น้องนุ่งเป็นจังซี่ครับ คันน้องบ่นุ่งมันสิบ่ใส่ส่งครับ <laughs> คือบ่เอิ้นไอ้หนิงมานำเนี่ยล่ะ
ไอ้หนิง ไอ้หนิงอยู่กับพี่พ่อบ้านไอ้หนิง
โอ้ กูสิลอกกับติ๊กเกอร์ออกตัวนี้ มันอยู่อันด้านมุมหน้าด้านซ้ายด้านขวานั่น เห็นไหมครับ นะครับ ทิพวรรณตัวบักใหญ่หนึ่ง บ่ได้พ้อกันจากมือมาขี้มันจักเทื่ออยู่ คันนี้เมือบ้านบ่นี่ รถคันนี้รถไผ รถปิกอัพคันนี้ ครับผม
สบายดี
สบายดี มาแวะเล่นนำน้องนำนุ่งมานี่ล่ะ โอ้ย มาดูครับ มาดูครับ เขาให้อะไรกัน เขามีอะไรกันนี่ครับ
นี่ไปเอกซ้ำนี่
ขออนุญาตด้วยนะครับ ขออนุญาต อย่าฟ้าวอย่าเจ๊ โอ้ย เตรียมมาไหม ซื้อเหล้าขาวตัวไหน ตัวไหนเงินซื้อเหล้าขาวนี่
เอาเด้อ เอื้อยดอกว่า
นี่ครับ เงินผีเบื่อครับ ใส่บ่ได้ครับ ไปจ่ายค่าน้ำมันเขาว่าซั่น เอาโอน เอาไปหยอดเขาลงตู้นี่ครับ ให้สัมภาษณ์เนี่ยครับ นี่สิเมือเลยเด้นี่ ผมว่านี่ อาการแนวนี่ อาการเคลียร์หน้าเคลียร์หลังนี่ พี่น้องก็รีแสงไว้ด้วยครับ มันอาจสิสะท้อนแสงนิดหน่อย รูปนี่นะ ให้มันดูเรียบนี่ล่ะ
บ่แล้ว แล้ววันหลอกเลย
เนี่ยยังบ่แล้วอีกอยู่คน ถ่ายอยู่ครับ นี่ครับ ทีมงานของอริยะ
น้องนอนกินเหล้าอย่าง
ทีมงานของรถมันมาแต่ประเทศไทยบ่นี่รถคันนี้อริยะนี่ไหม อีควิปเมนต์อยู่บ่ บ่แม่นครับ บ่แม่นอริยะนั่น อริยะแสงกาครับตัวนี้
บอกมาแน่ อริยะเริ่มมีเงินลูกน้องนอนกินแต่เหล้าว่าซั่น
ว้าย
อริยะ
ตัดป่นซะเนาะ นี่มาจากไหนครับนี่ นั่น
โอ้ กับบ้าน
มารับงานพัฒนาชุมชนครับ แต่ว่าเป็นที่ของนี่น้ำฝนมานี่บ่อยู่ดอกครับ เรียบร้อย ซื้อเรือมาขี่รถ
ใบใหม่นี่มันก้อน
เพิ่นเอาดินแห่เอาดินออกบ่ หรือปั่นขึ้นมานี่เบิดเลย
เอาออกไปยืนติดหัวแล้วรถไปไล่
บ่แม่น ตักดินออกไปขายอยู่บ่
ไปขายเสียแหละ แต่ใส่หนีอยู่
ใส่หนีล่ะนี่
ถมใส่แน่นี่
มันเป็นคุเป็นทางอ้อมเลยพุ้น
โอ้ แสด